ครับวันนี้จะมาบอกวิธีทำน้ำยานะครับ น้ำยาเชื่อมเหล็กกับสแตนเลสเข้าด้วยกัน ซึ่งเราจะเอาไปทำเอาไป ไปปรับใช้ในการทำ slash bait กับ spinnerbait นะครับ ที่ต้องใช้เหล็กกับสแตนเลสก็คือใช้สแตนเลส เกี่ยวกับตาเบ็ดแล้วก็เชื่อมด้วยตะกั่วนะครับ ว่า มีน้ำยาตัวไหนที่มันเชื่อมได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งปันความรู้กันนิดนึงนะครับ โอเคเริ่มนะครับผมก็คือ หากรดเกลือมานะครับกรดเกลือซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไปนะครับ ร้านขายพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างอะไรพวกนี้ครับ วัสดุต่างๆนะครับ ขวดไม่ถึงร้อยหรอกครับจำไม่ได้เมื่อกี้ลืมเอาบิลมานะครับ โอเคนะครับแล้วก็ขวดที่เราจะใช้ ผสมแบ่งออกจากขวดใหญ่นะครับคือแบ่งแบ่งออกจากขวดนี้นะครับก็คือมาใส่ขวดสปอนเซอร์นะครับเห็นไหมมันจะใสๆดีอันนี้ผมเทไว้แล้วนะครับ ครับแต่เราจะมาดูว่าผสมยังไงนะครับอ้าวแล้วตัวตัวพุกตะกั่วนี้มันมีมีอะไรเกี่ยวข้องนะก็คือตัวนี้ต้องใช้นะครับ ก็เราก็ต้องแกะออกมาให้มันได้อย่างนี้นะครับ นะครับแกะออกมานี่คือส่วนผสมนะครับ เราจะ ใส่เข้าไปในขวดนี้เลยนะครับนะครับลองเลยนะครับ ปุ๊บนะครับอ่านนะฮะมันจะถูกกรดเกลือกัดนะครับตะกั่วตัวนี้จะถูกกรดเกลือกัด แล้วมันก็จะละลายกลายเป็นน้ำไปเลยนะครับในระหว่างทำแล้วใส่ ที่ปิดจมูกนะครับแล้วก็ใส่แว่นตาด้วยสักนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จนะครับขวดสปอนเซอร์ขวดนี้ใช้พุกตะกั่วกี่ตัวนะครับ ผมซื้อมาสี่ตัวนะครับยี่สิบบาทนะครับก็ ใส่ไปสักสามตัวก็พอในบางส่วนผมใส่ไปแล้วนะครับพอดี การบันทึกวิดีโอมันก็มีการขาดช่วงไปในเมื่อมีไลน์เข้ามานะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้อ่าส่วนนี้ผมก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ น้ำยานะครับใช้ ไปเชื่อมเหล็กกับสแตนเลส เข้าด้วยกันนะครับ จริงๆก็มีขายนะครับเท่ากับขวด เอ็ม ร้อย นะครับก็ประมาณห้าร้อยบาท แต่เราทำกันเองนะครับได้มีความรู้พอนิดๆหน่อยๆเราก็ใช้กรดเกลือนะครับนะครับ ทำกันเองแล้วก็คิดกันขึ้นมาเองนะครับทำขึ้นมาก็ใช้ได้นะครับ ไม่เพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคิดนะครับคิดให้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะให้คนอื่นก็ได้ความรู้ด้วยใจบุญหน่อยหรือว่า เพื่อนๆบางคนบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับว่าเอาอะไร บางคนก็หาอยู่หามาตั้งนานแล้ว ยังไม่เจอนะครับวันนี้ก็เจอเลยนะครับ เจอผมนี่แหละผม ให้หมดนะครับเท่าที่รู้นะครับไม่ได้ว่ารู้อะไรมากกว่าคนอื่น อ่ามีคนอื่นเขาบอกว่าเป็นหางอึ่งอยู่นะครับจะไปโกรธจะไปเกลียดเขานะครับเขาพูดถูก นะครับ วันนี้เราก็ได้มา แนะนำวิธีทำนะครับ ขวดนี้นะครับ ถ้าใส่ ปุ๊บไปสามวันแล้วเนี่ยนะครับตะกั่ว มันจะใช้ได้นานมากเลยนะครับใช้แต้มๆกับ ผู้กันนะครับ เบอร์ใหญ่หน่อย แล้วก็ เอาไปทาบริเวณที่เราจะเชื่อมนะครับ หัวแรงที่ใช้นะครับ เป็นหัวแรงแช่ ความร้อนก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตะกั่วที่จะใช้เชื่อมนะครับ ที่จะใช้บัดกรีนะครับ อ่ะ จะต้องเป็นตะกั่วแห้งอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ถ้าทำไมไม่ใช้ตะกั่วที่เป็นเส้นนะครับ ตะกั่วที่เป็นเส้นมันมีน้ำยาเคลือบครับ เวลาเชื่อมงานแล้วมันจะไม่สวยนะครับ ตัวนี้ใช้ตัวนี้นะครับ จะเชื่อมออกมาสวยดี นะครับ อ่าหมดแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นฟองเดือดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผม อ่า งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใครจะให้เพื่อนได้ความรู้อะไรก็ดูแล้วก็แชร์ไปนะครับ แชร์ไปเยอะๆนะครับ ให้ถึงสรยุทธ์เลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ